สวัสดีครับ พบกับยิงอย่างเซียนซีซั่นสอง Free Kick Master Presented by Grand Sport ครั้งนี้เราจะมาหายอดสโมสรที่เป็นที่สุดแห่งการยิงลูกฟรีคิกในประเทศไทย ชิงรางวัลอุปกรณ์กีฬาจาก Grand Sport รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท กติกาของยิงอย่างเซียนซีซั่นสอง Free Kick Master Presented by Grand Sport จะให้ สาม แข้งตัวแทนจากสโมสรผลัดกันยิงลูกฟรีคิกจากระยะ ยี่สิบห้า หลากลางประตู ทีมละ สิบ ลูกด้วยกัน โดยจะมีคะแนนเต็มทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น คะแนน ซึ่งแต่ละมุมจะมีความยากง่ายและระดับคะแนนลดหลั่นกันไป ทีมใดจะเป็น Free Kick Master ประจำซีซั่นนี้ต้องคอยติดตามชมกันครับ ประเดิมทีมแรกที่จะมาพิสูจน์ความฉมังกันด้วยทีมฉลามชลชลบุรี เอฟซี หนึ่งยักษ์ใหญ่แห่งไทยลีก ที่ส่งเอาสามเจ้าพ่อลูกนิ่งประจำทีม อย่างยิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ และกฤษดากาแมน พร้อมด้วยมงมงคลนามนวดมาเป็นตัวแทนในวันนี้ ต้องคอยดูกันครับว่าทั้งสามคนจะทำได้ทั้งหมดกี่คะแนน
ซอซอ
เอาจริงแล้ว
อ๋อเปลี่ยนไอ้ยิมเปลี่ยนกูเนี่ยแหละ หัวดิโอ้โห ขอแค่เข้ากรอบเออ อ่า โอเคยิม ยิงสามลูกสองร้อยไปไป โอเคหกร้อย ดี
มึงเตะกดดันกูทั้งนั้นเลย
เอาพี่เอาความหวังอยู่ที่พี่แล้วพี่ โอ้พี่ได้เสียวว่ะจะไม่ได้แต้ม ยอดว่ะ ยอดพี่ใกล้เคียงใกล้
บทสรุปของทีมแรกฉลามชลชลบุรี เอฟซี ส่องเข้าไปเพียงแค่ครึ่งเดียว ห้า จาก สิบ ลูก ทำคะแนนไปทั้งสิ้น สองพันสองร้อย คะแนน ตั้งโจทย์ให้กับทีมถัดไปมาท้าชิงครับ
ครับวันนี้พวกเรานะครับชลบุรี เอฟซี ก็ยิงฟรีคิกไปวันนี้ก็ยังไม่ได้เตรียมตัวมามากเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย ก็ถือว่าวันนี้ก็ผลงานก็ต่ำกว่ามาตรฐาน จริง ๆ แล้วพวกเราจะยิงได้ดีกว่านี้โดยเฉพาะน้องๆทั้งสองนะครับ ก็เดี๋ยวให้ยิมอธิบายแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะยิม
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ <laughs> ปกติเราจะยิงดีกว่านี้ครับ ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันครับอาจจะอาจจะกดดันเพราะว่าเริ่มเป็นทีมแรก
ครับ เดี๋ยวทีมต่อไปก็รู้เออ
ทีมต่อไปก็รู้ครับว่ามันเป็นยังไง
เออ
ก็ฝากถึงทีมต่อไปนะครับโอ้โหฟรีคิกก็มองเหมือนจะยากนะครับ แต่ว่า
ฮะ
มันก็เอ้ยมองเหมือนจะง่ายแต่แต่มันก็ยากพอสมควรครับ
เออ
เพราะว่า
เออ
มันไม่ได้มีอะไรมานั่นให้เรายิงไปฮะ
เพราะผมก็ยิงเข้าทุกลูกเลย
อ้าวไม่เข้าเลยครับ <laughs> ครับก็ฝากถึงทีมต่อไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันมันก็ยากพอสมควรนะครับ
กดดันแน่นอนนะ
กดดันแน่นอนครับ
เออโอเคครับ
เพราะว่ามีแค่สิบลูกเอง ครับผมครับ
ครับ ยิงอย่างเซียน
ยิงอย่างเซียน
สโมสรถัดไปของยิงอย่างเซียนซีซั่นสอง FreeKick Master เราจะไปเยือนทีมมังกรโล่เงิน โปลิศ เทโร เอฟซี ทั้ง สาม คนจะทำได้กี่คะแนน อี พี ถัดไปห้ามพลาดครับ